ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ไม่มี เจ็ด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดสำหรับผู้สูงอายุในวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ใครที่ไม่มี เจ็ด ข้อนี้คุณได้เงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอน มาดูกันว่าจะเป็นคุณ คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้าน คนในละแวกใกล้เคียงของคุณไหม หรือคนที่คุณดูเผื่อเขาจะเป็นเขาหรือเปล่า มาดูกันชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันเลย สำหรับในส่วนตรงนี้ครับก็เราจะไล่กันไป ทีละข้อนะ แล้วก็ ง่ายๆครับ คือคุณเช็คไปพร้อมผมเนี่ย คุณทั้ง เจ็ด ข้อ คุณไม่มีหมดเลย คุณได้เงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ ไปดูพร้อมกันเลย ข้อที่หนึ่งครับ ก็คืออายุต่ำกว่า หกสิบ ปีครับ ตรงนี้หลายท่านทราบกันดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจกัน แต่มีบางคนที่อาจจะ ยังไม่เข้าใจ ก็ให้เข้าใจกันอย่างชัดเจนครับ ก็คือ คือจริงๆแล้วมันก็คือ คำว่าผู้สูงอายุเนี่ย ท่านที่เป็นผู้สูงอายุทุกท่านจะตัดเกณฑ์ที่ หกสิบ ครับ ดังนั้นเนี่ย หกสิบ ปีตั้งแต่ หกสิบ เลยนะ จนขึ้นไปเนี่ยจะจัดได้เป็นผู้สูงอายุ ดังนั้นอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี ก็หมายความไม่ใช่ผู้สูงอายุ ตรงนี้ก็จะถ้าเกิดว่า ตรงนี้เนี่ยคือคุณมีข้อนี้คือคุณอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี อาจจะ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ หรือยัง ยี่สิบ หรือ สิบ กว่าขวบ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้จะไม่ได้เงินทั้งสิ้นนะ เพราะว่าคนที่ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้เงิน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินครับ ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้ว คุณไม่มีข้อนี้ คุณไม่ได้อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี คุณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คุณได้เงินครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ คือ คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้เนี่ยจะต้อง ผ่านการลงทะเบียนรับเงินของเบี้ยผู้สูงอายุ ดังนั้นหากคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเบี้ยผู้สูงอายุมันคือโครงการอะไรนะ มันมีหรือเปล่า มันจริงเหรอ มันมีด้วยเหรอโครงการนี้ อันนี้มีจริงๆครับ แล้วทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้หมด ต้องผ่านเงื่อนไขเท่านั้นเอง เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นผู้สูงอายุจริง คืออายุต้อง หกสิบ ปีขึ้น ดังนั้นเนี่ย ต้องไปทำการลงทะเบียนครับ หากคุณเพิ่งรู้วันนี้วันแรก แสดงว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียน คุณอาจจะมีข้อนี้ครับ ก็จะไม่ได้เงิน หรือลงทะเบียนไปแล้วยังไม่ผ่าน อาจจะด้วยคุณสมบัติอะไรก็แล้วแต่ไม่ผ่าน ก็จะไม่ได้เงิน เพราะว่าคนที่ได้เงินในครั้งนี้จะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนและผ่านการลงทะเบียนรับ ก็คือผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองครับ พูดง่ายๆคือต้องลงทะเบียนและผ่านสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ นี่คือข้อที่ สองครับ ข้อสองผ่านไป ก็คือง่ายๆก็คือคุณไม่มีข้อนี้เนี่ยคุณไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนคุณเคยลงทะเบียนแล้วและคุณไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ผ่านคุณผ่านการลงทะเบียนก็จะได้ข้อสองครับก็รอดไป ข้อที่สาม คุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือเปล่าการที่คุณจะได้เงินในครั้งนี้ครับถ้าหากว่าคุณได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มีโอกาสที่คุณจะได้ในครั้งนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ในเดือนก่อนหน้ามันก็จะมีโอกาสที่ในเดือนตุลาก็จะไม่ได้ด้วยนะครับมันมีผลโดยตรง เชื่อมกันด้วยนะครับดังนั้น หากว่าคุณเนี่ยไม่มีข้อนี้คือคุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอ่ะก็จะได้ครับ นี่ข้อสาม ข้อที่สี่ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย ของผู้สูงอายุท่านนั้นๆที่คุณดูเผื่อเขาเนี่ยหรือว่าตัวคุณ หรือว่าคนในครอบครัวคุณนะครับปิดใช้งานไปหรือเปล่าทำให้เงินโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีปิดใช้งานไป หรือโดนระงับการใช้งานถูกปิดใช้งานกระทันหันหรือเผลอไปปิดโดยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณบัญชีธนาคารคุณปิด มันก็จะทำให้สามารถโอนเงินเข้าได้รัฐก็จะโอนเงินให้คุณไม่สำเร็จ เงินคุณก็จะไม่ได้ตรงนี้สำคัญมากๆครับนั้นต้องเช็คบัญชีธนาคารของคุณให้ดีครับว่าเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้คือ บัญชีธนาคารคุณเนี่ยต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับแล้วก็ต้องไม่ปิดใช้งานนั่นเองโอเคนี่คือข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มีชีวิตอยู่หรือเปล่าอาจจะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าหากมีการเสียชีวิตไปก็จะไม่ได้เงินแล้วนะครับก็คือไม่มีชีวิตอยู่แล้ว มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าหากว่ายังมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนานโดยเฉพาะในเดือนนี้นะครับในเดือนของตุลาคม ก็จะได้รับเงินครับนี่คือข้อที่ห้าแต่หากว่ามีการเสียชีวิตในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่ได้รับเงินวันที่สิบตุลาเนี่ยสามารถได้เงินในเดือนตุลาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับโดยให้ผู้รับรองเนี่ยอย่างน้อยสองคนนะมีพยานรับรองนะแล้วก็ส่งเอกสารไปทาง ที่คุณลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุได้เพื่อจะรับเงินในเดือนตุลานี้ได้ครับนี่คือข้อที่ห้าถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณไม่มีข้อนี้ก็คือมีชีวิตอยู่และแข็งแรงอยู่ก็ได้รับเงินครับ ต่อไปข้อที่หกครับอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี คุณเป็นคนอายุที่ต่ำกว่าเก้าสิบปีหรือเปล่าถ้าต่ำกว่าเก้าสิบปีครับคุณจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะต้องเข้าใจให้ชัดเจนเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามขั้นบันไดครับได้ตามขั้นบันไดหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะได้ตามอายุนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่มีการกำหนดสำหรับคนที่รับเบี้ยผู้สูงอายุ ในตอนนี้ครับโดยการกำหนดเนี่ยจะเป็นกำหนดแบบนี้ อายุหกสิบ ก็คือถือว่าเป็นผู้สูงอายุ นับจนถึงหกสิบเก้าจะได้หกร้อยบาทพอเจ็ดสิบนับจนถึงเจ็ดสิบเก้าจะได้เจ็ดร้อยบาทพอแปดสิบนับไปถึงแปดสิบเก้าจะได้แปดร้อยบาทแต่ว่ามีเก้าสิบปีเท่านั้นครับก็คือเก้าสิบปีขึ้นไปจะได้ หนึ่งพัน บาทดังนั้น คุณเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป หรือเปล่า ถ้าใช่ครับคุณจะได้ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าหากไม่ใช่ ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนณปัจจุบันเนี่ยก็มีกระแสข่าวมากมายครับว่าจะให้ หนึ่งพัน ถ้วนหน้า สามพัน บาทถ้วนหน้าว่าไปนะครับ แต่ณปัจจุบันยังคงเป็นเรทนี้อยู่นะ อันนี้คือความจริงและคือเรื่องจริงต้องมาบอกกับทุกท่านแบบไปตรงไปตรงมาแบบนี้เลย เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณไปฟังหลายๆช่องนะครับเขาก็บอกว่า เนี่ยมันได้ หนึ่งพัน ทุกคนมันเป็นมันไม่ใช่นะครับณปัจจุบันยังเป็นอย่างนี้แต่ หนึ่งพัน ทั่วหน้าแนวโน้มโอกาสมีก็เป็นไปได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆก็จะมีการอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนครับ แต่ตรงนี้เนี่ยให้ทุกท่านให้ทราบกันเลยครับสำหรับข้อที่หกอันนี้ ก็ถ้าอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้ตามขั้นบันไดเป็นไปตามที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดอายุเก้าสิบปีขึ้นไปก็ได้ หนึ่งพัน บาทนี่คือข้อที่หกครับ ไม่มีข้อนี้ก็คือได้ หนึ่งพัน บาทครับคือเก้าสิบปีขึ้นไป นะ ตัวอย่างครับอย่างเช่นหกสิบปีเนี่ยจะได้หกร้อยพอหกสิบหกปีก็จะได้ หกร้อยเหมือนกันนะ แต่พอเจ็ดสิบปุ๊บก็จะได้เจ็ดร้อยทันทีเจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบก็อย่างเจ็ดสิบเก้าก็ได้เจ็ดร้อยครับแปดสิบสี่ก็ได้แปดร้อย แปดสิบเก้า แปดร้อย เก้าสิบเอ็ดปีได้ หนึ่งพัน เก้าสิบเจ็ดปีได้ หนึ่งพัน และหนึ่งร้อยหนึ่งปีก็ได้ หนึ่งพัน บาทครับ ก็จะเป็นไปตาม แบบนี้เลยตัวอย่างครับ นี่คือข้อที่หก ต่อไปก็คือข้อที่เจ็ดครับ หากว่าพอถึงวันแล้วคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เป็นเพราะว่าสาเหตุเดียวเลยคือคุณอายุไม่ถึงเก้าสิบปีนะครับก็คือเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้ หนึ่งพัน บาทตรงนี้เป็นการ confirm ให้ทุกท่านเข้าใจอย่างชัดเจนครับว่าความจริงคือแบบนี้นะ ทุกคนเนี่ย ที่ได้ หนึ่งพัน บาทคือต้องเก้าสิบปีขึ้นไปนะแต่คือคุณต้องเข้าใจนะเพราะว่าเงินนี้คือเงินเบี้ยผู้สูงอายุคือเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้สูงอายุหรือแบ่งเบาภาระของลูกหลานนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นเงินที่เข้ามาช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการทำมาหากินมีอะไรได้พวกนี้ก็แนะนำให้ทำเสริมไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมีอะไรใหม่ๆนะครับลูกหลานก็สามารถทำงานอะไรเสริมได้มากมายนะไม่เหมือนในยุค หลายปีก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีต่างๆหาเงินมากมายนะซึ่งผมก็จะมีอัปเดต เพิ่มเติมมาแนะนำให้กับท่านอย่างสม่ำเสมอครับตรงนี้เนี่ยให้คุณเข้าใจกันเลยว่าถ้าหากว่าเงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทครับ ก็จะ ไม่ใช่เก้าสิบปีขึ้นไปเพราะว่าเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับหากว่ามีข้อนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้ครับก็คืออายุเก้าสิบปีขึ้นเนี่ย หมายความว่าคุณจะได้ หนึ่งพัน บาทครับ ก็ เจ็ด ข้อนะ ในเดือนตุลาคมเงินจะโอนในวันพฤหัสที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เงินจะโอนให้คุณในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐ ตอนคุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณให้บัญชีไหนไว้ เงินจะโอนเข้าสู่บัญชีนั้นครับ สามารถกดเป็นเงินสดนำเงินออกมาใช้ได้ดั่งใจเลย ต้องการจะเอาไปใช้กับอะไร ก็สามารถนำไปใช้ได้หมดเลยครับ นี่คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่านนะ ก็อวยพรกับทุกท่านล่วงหน้าด้วยที่ตรงตามเงื่อนไขตรงนี้คุณก็จะได้ หนึ่งพัน บาท ยินดีด้วยกับทุกท่านครับ นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่นำมาฝากกับทุกท่าน หากต้องการให้สง- สงสัยในส่วนไหนต้องการให้บอกอะไรเพิ่มเติมนะ ในส่วนตรงอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้เลยนะ